กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะ กราบคารวะท่านอาจารย์น้อมพรฟ้าด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะ กราบคารวะ ท่าน ท่านคุณอาเพชรแก่นพุทธที่ให้โอกาสค่ะเจริญธรรมพี่น้องทุกท่านที่อยู่ ในในโฟนอินนี้แล้วก็ที่รับชมจากสื่อค่ะ ชื่อมุกแสงธรรมรู้แก่นศีลค่ะอายุสี่สิบห้าปีค่ะ
สาธุ
อยู่ที่ประเทศเยอรมนีค่ะ ชีวิตที่ได้พบแพทย์วิถีธรรมมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร สิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงที่ประทับใจจริงๆก็มีการเปลี่ยนแปลงเยอะเลยนะคะแต่ว่าวันนี้จะขออนุญาตขอโอกาสแบ่งปันตรงที่ว่าประทับใจ ในเรื่องของธรรมะ ที่เปลี่ยนจิตวิญญาณ ดวงใหม่ให้ในร่างเดิมนะคะ โดยเฉพาะเรื่องการปฏิบัติศีลซึ่งเมื่อก่อนเราไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยรู้เรื่องศีลที่ละเอียด หรือว่ามันมีความหมายที่ลึกซึ้งยังไงซึ่งพอรู้จักท่านอาจารย์แล้วหรือว่าแพทย์วิถีธรรมแล้วเนี่ยค่ะ คือได้รู้ว่ามีมีระดับหยาบปานกลางแล้วก็ละเอียด ทำให้ ทำให้เรามีความสนใจใฝ่ธรรมะ ที่ จากเดิมก็ก็สนใจใฝ่ธรรมะมาอยู่แล้วแต่ว่ามันก็ยังเหมือนงมงอยู่ยังไม่ตรงจุดพอมามาได้ฟังธรรมแล้วก็ได้รู้เรื่องศีลแล้วก็ที่เปลี่ยนแปลงชีวิต ครั้งยิ่งใหญ่ก็คือว่าเราสามารถเลิกเนื้อสัตว์ได้ด้วยใจที่มีความเมตตาต่อต่อสัตว์ซึ่งเห็นอกเห็นใจเขานะคะตรงนี้ทำให้ เอ่อแล้วยิ่งมาฟังความหมายที่ท่านอาจารย์บอกไว้ว่าเหมือนเป็น ประตูสู่พุทธะเลยถ้าเราเลิกเนื้อสัตว์ได้แล้วเป็นศีลข้อที่หนึ่งใช่ไหมคะแล้วที่ที่ละเอียดขึ้นไปก็คือไม่โกรธแล้วก็ปฏิบัติของเราอย่างนี้ทำไปช่วงที่รู้จักท่านอาจารย์นี่คือว่ารู้จักใน YouTube ค่ะ เอ่อเราปฏิบัติศีลข้อหนึ่ง เอาแม่นๆก่อนเอ่อในหยาบปานกลางแล้วก็ละเอียด ซึ่งโดยปกตินิสัยเอ่อก็คือเป็นคนชอบแบ่งปันอยู่แล้วนะคะแล้วชอบช่วยงานอาสาสมัครอยู่แล้วนะคะทีนี้พอพอรู้ว่ามี มีคือแต่ก่อนไม่รู้จักคำว่าจิตอาสารู้จักคำว่าอาสาสมัครคือทำงานฟรีคือเรามีจิตใจอยากจะทำงานฟรีอยู่แล้ว ก็พอรู้ว่ามี คำว่าจิตอาสาคือทำงานไม่ไม่ได้รับเงินอย่างเงี้ยใจมันมีความฮึกเหิมนะทำยังไงเราถึงจะได้เอ่อเป็นจิตอาสานะก็เข้าไปดูในเงื่อนไขต่างๆทีนี้เราก็ทำที่เราก่อน คือว่าปฏิบัติศีล เอ่อให้เคร่งครัดก่อนเริ่มจากข้อที่หนึ่ง ก็คือเอ่อในในขั้นละเอียดเราก็คือไม่โกรธใช่ไหมคะที่ท่านอาจารย์สอนไว้เราก็ทำ โดยเฉพาะกับกับพ่อบ้านก่อนนะคะ เอ่อ ว่าจะทำยังไงที่จะไม่โกรธเขาเวลามี มีผัสสะหรือว่า ทำอะไรให้เราไม่พอใจค่อยๆปฏิบัติไปเรื่อยๆ คือให้เข้าใจเรื่องกรรมคนคู่คือมีวิบากกรรมพอเราเข้าใจตรงนี้ เราก็เห็นอกเห็นใจเขาแล้วก็เมตตาให้อภัยไม่ถือสา ก็คือตอนนี้ก็คือทำความไม่โกรธให้กับใจตนเองเอ่อก็คือกับพ่อบ้านนี้ได้สนิทใจนะคะแล้วก็กับแล้วก็กับพี่น้องทางเมืองไทย แล้วก็แผ่ออกไปกับ พี่น้องออกไปอีกนะคะที่ที่รู้จักหรือว่าไม่รู้จักก็ทำทำตรงนี้ในในศีลข้อที่หนึ่งค่ะ แล้วก็นอกจากนี้เราก็ได้ มีโอกาสบำเพ็ญที่ที่ที่เยอรมันแล้วก็ประเทศ ในยุโรปนะคะ ซึ่งเราก็มี มีพี่น้องที่สนใจใฝ่ธรรมะแล้วก็เลยได้แบ่งปันว่าการปฏิบัติศีลที่ถูกต้องถูกตรงตามแพทย์วิถีธรรมตามท่านอาจารย์เนี่ยค่ะก็คือจริงๆก็คืออยู่ในแพทย์วิถีธรรมซึ่งเป็นแพทย์วิถีพุทธที่นำหลักคำสอน มา มาบูรณาการในการดูแลสุขภาพมีก็มีพี่น้องที่ที่เยอรมันที่ เริ่มมาด้วยกันแรกๆเลยเนี่ยค่ะแล้วเขาก็ปฏิบัติตามแล้วก็ เห็นความเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเขา ซึ่งคือมันเป็นเรื่องราวที่ที่น่าสนใจตรงนี้ ขออนุญาตขอโอกาสให้เจ้าตัวเขาได้ แสดงความเห็นตรงนี้ ได้ไหมคะเชิญน้องศิลปประดับที่อยู่ในไลน์นี้ค่ะ
ศิลประดับอยู่ตรงไหนคะอ๋อศิลประดับ ค่ะเชิญค่ะ ยังไม่เปิดเสียง ค่ะ ได้ไหมคะอ๋อได้แล้วค่ะเชิญค่ะ
ท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างยิ่งค่ะ
โอเคนะเริ่มเปิดแล้วนะ
เจริญธรรมสามีดี พี่น้องทุกท่านค่ะ
ค่ะเอาไมค์ใกล้ปากอีกหน่อยนะคะ เอาไมค์ใกล้ปากอีกหน่อยค่ะ เอาไม่ได้ใส่สมอไม่ไม่มี
ตัวนี้จะเป็นตัวถ่วง เพราะฉะนั้นมันจะสะบัด
small talk ใช่ไหมคะ
มันจะสะบัดบ่ได้ที่เห็นบ่มันบ่คล่อง เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องหาตำแหน่ง
ได้ไหมคะโอเคไหมคะ
ถอยถอยห่างอีกนิดนึง สิหาตำแหน่งใด
ถ้าถ้าไม่มี small talk อาจจะไม่ชัด
ลายนอนก่อน จะได้มันลายนอนก่อนมันจะสิรู้
นี่
ว่าเราสิไป
เออ
นี่
เออชื่อเออสินประดับนะคะชื่อทองคำที่อาจารย์ท่านได้เมตตาตั้งให้
ได้ บอกบอก
อยู่ที่เยอรมันค่ะ
หามาใส่
อายุ
หาหาองศาเอา
สี่สิบสองปี ได้รู้จักกับแพทย์วิถีธรรมจากพี่แบมที่แสงธรรม
ต้องจับ
อืม
ชีวิตที่ได้รู้จักกับแพทย์วิถี
ทำยังไงก็ได้
ใส่แว่นจับนำ
ธรรม ในศาสตร์ของท่านอาจารย์นี้ชีวิตเปลี่ยนไปเยอะเลยค่ะ จะพูดได้ว่าคือเปลี่ยนเปลี่ยนจิตวิญญาณใหม่เลยก็ได้
หาองศามันแล้วกัน
ได้ศรัทธาใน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  ในคำสอนของท่านอาจารย์
แบบนี้
ของพุทธะนะ คือ
เนี่ยพี่
นั่นแหละหาหาองศามันให้ได้
เปลี่ยนเปลี่ยนจาก เอ่อ
จะได้ประมาณนี้
จากคนที่อ่อนแอจากคนที่สิ้นหวัง
ขยับแบบนี้ด้วย
แล้วแต่
คนที่หมดหวัง
ทำยังไงก็ได้ให้มันอยู่
ให้มาเป็นคนที่แข็งแกร่ง
ให้มันสะดวกอ่ะ
อืม
เออ
มันก็ใส่ไว้ตรงนี้แต่เราไปไปไป
ที่แข็งแกร่งแล้วก็ เอ่อ
เป็นรูปอย่างนี้
น่าได้
ใช้ชีวิตใหม่นะคะใช้ชีวิตใหม่ แล้วก็รู้จักพุทธะพระพุทธศาสนาที่ตรง
เปลี่ยนเปลี่ยนหน้ากล้องแล้วเหรอ
ที่ถูกต้องและศีลศีลที่ละเอียด
เดี๋ยวไปหาอู่กัน ให้เขาสลับหน้ากล้องให้เรา
ศีลที่ละเอียดแล้วก็มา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 รู้จัก การเมตตา การให้อภัยการไม่ทำร้ายสัตว์ไม่ทำร้ายชีวิตอื่น
ฮะ
คือมันมันเห็นการเปลี่ยนแปลงของตัวเองเยอะแล้ว เมื่อก่อนที่มาอยู่ที่นี่นะคะก็คิดว่าเนาะมาตามหาฝัน แต่ช่วงจังหวะหนึ่งที่ชีวิตมัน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 
บางทีตรงนี้มันดึงมันดึง
มัน เจอวิกฤตหรือว่าเจอวิบากกรรมเนาะ <laughs> มันเหมือนเรา
มันดึง
มาอยู่อยู่อยู่ในห้องขังอะเนาะมันทำมันทำอะไรไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ช่วงนั้นหาทางออกไม่ได้นะคะ แต่ทีนี้พอพอพอเจอวิกฤตแล้วได้มาเจอพี่แบมแล้วได้มาเจอท่านอาจารย์เนี่ยทุกวันนี้เรามาตั้งต้นใหม่เออ ต้องอยู่กับ สถานที่หรือสิ่งที่ไม่ใช่ให้มันได้ ทีแรกก็คิดจะกลับเมืองไทยเหมือนกันนะคะเมื่อก่อนนี้ยังที่ยังไม่ได้เจอกับท่านอาจารย์เนี่ยถ้ายังของพพทเนี่ย ก็คิดอยากจะกลับไปไปอยู่บ้านเราตามภาษา คนเราอะเนาะแต่พอได้มาเจอท่านอาจารย์พอได้มา มาฝึกปฏิบัติธรรมมาฟังธรรมมาอะไรเยอะๆเออ ถ้าเราหนีไปแล้วก็มีลูกด้วยนะคะถ้าเราหนีไปเนี่ยคงจะเป็นการหนีวิบากกรรมเนาะต้องอยู่กับมันให้ได้แล้วก็ต้องใช้ให้หมด ทุกวันนี้ก็อยู่มีความสุขนะคะ แล้วก็ช่วงที่โควิดเนี่ยก็ มีมั่งนะคะที่ใหม่ๆก็กลัวเนาะแต่พอฟังท่านอาจารย์ไปเออมันใช่เนาะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีเพื่อนๆที่อยู่ใกล้ๆพอเราได้ไปคุยได้ไปอะไร ก็กลัวนะคะมีคนกลัวเยอะกลัวจนที่แบบว่าห้ามเราไปหาห้ามเข้าใกล้ห้ามอะไรอย่างเงี้ย พอไปฟังพอได้ฟังท่านอาจารย์ครั้งหนึ่งที่ท่านบอกว่า คืออะไรไม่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 กลัวจนตระหนกไม่ตกใจจนเนี่ย มันก็ทำให้เราสู้นะคะแล้วก็เมื่อก่อนนี้ก็ทำทำงานเนาะก็ทำงานเยอะอยู่แล้วก็จะ ทำจนแบบว่าอาทิตย์หนึ่งก็สี่ห้าวันแล้วก็มาบวกกับลูกกับอะไรด้วยนะมันจะไม่มีเวลาทีนี้พอได้มาหยุดงานเนี่ยเออเรามามาเห็นชีวิตตัวเองเนาะมันดิ้นเนาะมันมันเร่งรีบมันทำไปอย่างเงี้ย พอช่วงที่เขาให้หยุดงานก็ต้องหยุดนะคะทำอยู่ร้านอาหารด้วย ทีนี้มันมีเวลาเยอะเนาะมันมีเวลาเยอะ เลยไม่ได้มามาได้ดูตัวเองเฮ้ย เหมือนที่ว่าเราเราขาดข้อเก้าไปนะ พอได้หยุดงานแล้วเนี่ยหยุดหมดนะคะเออสี่ห้าวันเนี่ยหยุดหมดเลย มันก็มีอะไรให้เห็นหลายๆอย่าง มันก็ได้มาทำแล้วก็คือที่เนี่ยพ่อบ้านเขามีสวนนะคะ เมื่อก่อนนี้ก็ทำไม่เป็นนะคะสวนก็เคยปลูกนะคะ ปลูกแต่ว่าก็ ปลูกไปตามที่ว่าบางครั้งก็ตายบางครั้งบางอย่างมันก็เกิดบางอย่างมันก็ตายเพราะเราไม่เคยทำใช่ไหมคะ ทีนี้พอมาพอมามันมีเวลาบ้างเนาะก็อยากทำมั่งเพราะเมื่อก่อนเนี่ยทำก็ไปทำช่วยของพ่อบ้านเนาะคือจะออกไปสวนเขาจะมีสวนเชอรี่อะไรอย่างเงี้ยคือเป็นตามฤดูกาลของเขา แต่เราไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ดูสวนผักผักสวนครัวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาช่วงโควิดเนี่ย เราก็ติดตามติดตามพี่น้องเนาะได้ดู YouTube ได้รู้แล้วก็พี่น้องต่างประเทศอย่างเงี้ยทำไมพี่น้องเพิ่งปลูกได้สวยจังเลย เรามีที่มีดินมีอะไรครบเลยแต่เราทำไม่เป็น พอมาปีนี้นะคะมาดูมันมามามาดู ดูแล้วก็ถามพี่น้องที่เขาปลูกขายเนาะเพราะว่า ถิ่นที่อยู่เนี่ยจะเป็นถิ่น เกษตรกรหรือเปล่าก็ว่าได้นะคะเพราะว่า มันจะมีผักตามฤดูกาลแล้วมีคนไทยที่เขามาอยู่แล้วก็ปลูกผักแล้วเขาได้ขายอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนเราก็แบบว่าคือมันคุ้นเคยกันไปช่วยกันนะคะบางอย่างก็ซื้อบางอย่างก็ได้มา ทีนี้เราก็เลยลองมาทำค่ะแต่ทีเนี้ยเออ ส่วนที่ทำอยู่เนี่ย เอ่อดินเหมือนว่าดินดินเราเคยทำอะไรแล้วเราไม่ได้ดูแลเขานะคะมันบางอย่างมันก็สวยเนาะบางอย่างมันมันมันก็ไม่สวย แต่ว่าผักของบ้านเขาน่ะจะขึ้นขึ้นสวยและงามมากค่ะ แล้วทีเนี้ยไอเราก็สังเกตนะว่าผักอันไหนที่มันมันขึ้นง่ายมันขึ้นดีส่วนมากของไทยก็จะเป็นพวกกวางตุ้งใช่ไหมคะพวกกวางตุ้งแล้วก็สลัดหอมอย่างเงี้ย เราก็เลยมามามาศึกษาแต่มันมีความสุขมากเลยนะคะพอได้มาทำเกษตรแล้วทีนี้ยิ่งมาดูช่วงช่วงนี้อาจารย์ท่านอาจารย์ที่ไปอยู่ภูผาฟ้าน้ำใช่ไหมคะ ใจมันก็อยากไปนะคะคือมันมีความสุขมากเลยเป็นคนที่ชอบเอ่อ พวกเอ่อภูเขาแล้วมีน้ำมีอะไรอย่างเงี้ยทีนี้เห็นท่านอาจารย์แล้วก็พี่น้องทำตัวเองก็เลยเลยเลยมาทำมั่งคือทำมันทำไม่เป็นอะนะคะคือมันมีมีมีพื้นที่เยอะแต่เราไม่เคยทำไม่เคยปลูก ทีนี้ก็เลยมาลองจุลินทรีย์อ่ะไม่รู้จักก็ทำ ก็ดูดูดูตามคลิปที่พี่น้องเอ่อ เอ่อช่วยแชร์ช่วยให้ความรู้ทาง YouTube ทางอะไรนะคะแล้วก็ที่มีให้ความรู้ก็ทำนะคะ จุลินทรีย์ก็ขึ้นแต่ว่าบางอย่างที่ทำมาแล้วก็ดีหน่อยที่ว่ามีพี่น้องอยู่ใกล้นะคะอย่างอย่างพี่แบมเนาะก็ถามว่าจุลินทรีย์เนี่ยเขาทำเขาทำไปแล้วเขาใช้ยังไงเพราะว่าเป็นคนชอบทำค่ะแต่แต่คือไม่รู้วิธีการใช้เนาะ ทีนี้พี่แบมก็จะแนะนำนะคะคือคือก็ศึกษาแต่ทีเนี้ยคือจะชอบแบบว่าเออปากต่อปากหรือว่าถามแล้วก็ทำอย่างนี้นะคะจุลินทรีย์ก็ได้แล้วก็ตอนนี้กำลังกำลังศึกษาเรื่องจุลินทรีย์ที่ว่าเราจะไปบำบำรุงดินยังไงนะคะ เพราะว่า ดินดินเหมือนว่าเขาไม่ได้ดูแลมานานแต่ก็ปลูกนะคะเมื่อก่อนปลูก ปลูกไอ้พวกมันสำปะหลังปลูกพวกหอมใหญ่อย่างเงี้ยก็เลยพอมาดูท่านอาจารย์ที่ท่านพาทำเกษตรกรหรือทำอะไร มันเป็นอะไรที่ภูมิใจมากเลยนะคะที่แบบว่าเออได้มาได้ได้กินของที่ตัวเองทำนะ คือแบบว่ามันไม่สวยแต่ว่าเรารู้ว่าเราใส่อะไรเหมือนเราไปซื้อซื้อเข้ามาแล้วเราไม่รู้ว่าเขาบำรุงอะไรมากนะคะเพราะว่าพ่อบ้านเขาเขาเขาเป็น เอ่ออะไร เหมือนเขาทำทำสวนทำอะไรเขาจะบอกว่าคือคือหนูจะไม่ไม่ไม่ใส่พวกปุ๋ยนะคะหนูจะพยายามเอาอะไรอ่ะเอาฉี่เรานี่ไปหมักกับผักหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วเอาไปรดน้ำเนี่ยเขาก็บอกว่าถ้าเธอไม่ใส่ปุ๋ยไม่ใส่อะไรเลยมันก็จะไม่สวยหรอกเพราะว่าของเขาเขาจะฉีดยาไปตามใช่ไหมคะจะฉีดยาไปตามฤดูกาลที่ที่มันจะต้องฉีดเนาะเพราะว่าถ้าไม่ฉีดก็คือ แมลงแมลงหรืออะไรอ่ะบางครั้งมันก็จะเสียไปเลยทีนี้เราก็พยายามที่จะว่าเออแมลงกินก็ไม่เป็นไรแต่ก็คือให้เรารู้ว่าเราไม่ได้ใส่อะไรเยอะนะอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะปลอดภัยปลอดปลอดภัยค่ะ แล้วก็มาขอสรุปนะคะว่าคือช่วงโควิดคือได้ธรรมะท่านอาจารย์ก็คือทำให้ใจเราไร้ทุกข์คือไม่กลัวไม่ตระหนกจนเกินไปแต่ก็ป้องกันและระวัง ก็เขตที่อยู่ก็ดีหน่อยนะคะคือหมู่บ้านที่อยู่เนี่ยก็คือมีอยู่ หมู่บ้านที่อยู่เนี่ยไม่มีแต่ถัดอีกไปหมู่บ้านนึงอ่ะก็เป็นอยู่ประมาณสิบกว่าคนแต่ของ ของเขตที่อยู่นี่ก็คือไม่ ไม่ ไม่มีปัญหาเท่าไหร่ค่ะคนที่นี่เขาก็บางคนเขาก็กลัวส่วนมากเขาก็ปกติกันแต่ก็คือเด็กเด็กไม่ได้ไปโรงเรียนเลยเพิ่งจะเปิดได้สองอาทิตย์สองอาทิตย์ คือไปอาทิตย์ละสองวันนะคะก็อยู่บ้านตลอดค่ะ แล้วก็ธรรมะที่เจริญในใจคือ มีความสุขและผาสุกแล้วก็ได้ได้หมู่มิตรดีได้พี่น้องที่ดีแล้วก็มีการ เอ่อ คุยธรรมะกันทุกอาทิตย์เวลาเรามีปัญหาอะไรเราก็จะนึกระลึกถึงคำสอนของท่านอาจารย์ท่านพ่อครูและท่านครูบาอื่นๆแล้วก็ได้มีพี่น้องที่แบบว่าเออพอมันคือบางครั้งนะคะคือเราเราเราได้ฟังท่านอาจารย์หรือยังไงอ่ะแต่ว่าก็คือฟัง คือบางครั้งอ่ะเวลาปัญหามีเรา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 นึกถึงคำสอนของท่าน ก็ปล่อยนะคะก็ปลดได้แต่บางครั้งก็คือเฮ้ยอันนี้ไม่ได้มันต้องพูดกันจริงๆอย่างเงี้ย คือเราเราเราจะมีพี่น้องที่ว่าเออเอาไว้ไปคุยและเสวนากันว่าคืออย่างเงี้ยมัน มันมันเจอเจอผัสสะอย่างอย่างมากก็จะ ในครอบครัวนะคะคือเราเราเราต้องเอาออกให้ได้ก่อนเราเราต้องปลงต้องวางให้ได้ก่อนถ้าได้คุยกับพี่น้องแล้วบางอย่างในเนี่ยเราเราเราแชร์ประสบการณ์หรือว่าอะไรกันอ่ะ พอเรามาคุยแล้วมันมัน มันมันก็ปล่อยได้เยอะนะคะเหมือนเออพี่คนนี้เขามีประสบการณ์อย่างนี้พี่คนนี้เขามีประสบการณ์อย่างนี้เราเอามาแชร์เอ้ยบางครั้งเราก็บอกว่า
ค่ะ
บางครั้งก็คือปัญหาของพี่เขาอ่ะมันเหมือนว่ามัน
โอเคค่ะ
มันมันมันหนักกว่าเรานะแต่ว่า พี่เขายังปล่อยอย่างนี้ได้เลยเราก็เลยมาลองทำตามค่ะ
ค่ะ
มันก็
ทางนี้มีเพื่อนนะคะ
ดีมากเลยนะคะ
ค่ะ
ขอจบแค่นี้นะคะขอบคุณมากค่ะ
ทาง ค่ะคือทางเยอรมันนี้ก็มีกลุ่มก้อนที่ได้มีโอกาสได้พูดคุยอปริหากันนะคะอ๋อน้องศิลประดับนะคะแบบยิ้มแย้มแจ่มใสเลยนะคะเราเคยน้องน้องน้องนี่เคยก็เคยมาที่ประเทศไทยเราแล้วมาเข้าค่ายที่ประเทศไทยอยู่หลายครั้งนะคะ ยินดีด้วยกับการมีอาชีพเป็นเกษตรกรแล้วนะคะอาชีพกสิกรรมนี้เป็นอาชีพที่ดีที่สุดที่พ่อครูสมณโพธิรักษ์กล่าวไว้นะคะไม่มีอาชีพไหนจะดีไปกว่านี้แล้วทีนี้ถ้าไม่มีโควิด สิบเก้า ก็อาจจะไม่ได้มีโอกาสมีเวลาที่จะกลับมา กลับมาพิจารณาไม่ไม่ได้มีเวลาว่างที่จะมาเริ่มต้นว่าเราควรจะทำอะไรนะคะแบบ ข้อมูลนี้ทำให้จิตอาสาแพทย์วิถีธรรมหลายๆท่านก็คือได้ขอบคุณโควิด สิบเก้า หรือโรคที่คนอื่นตระหนกแล้วก็เป็นวิกฤตนี้ในวิกฤตก็มีโอกาสนะคะแล้วเราก็ ฉวยโอกาสนั้นที่จะทำประโยชน์สูงสุดยินดีกับการเป็น เกษตรกรที่ได้ค้นพบวิธีดูแลพืชผักที่ทำให้ได้ถึงกลับมาได้ผลผลิตมารับประทานเองด้วยนะคะ คนเข้าใจในคนที่ทำใหม่ๆจะยินดีแล้วก็มีความสุขก็จะพี่น้องเราในหลายๆท่านนะคะมีเยอะแยะแล้วมีต้นเยอะแยะมีต้นไม้ทำได้หลายอย่างอย่างเช่นที่พี่แดงมีนะคะสวนพี่แดงสวนล่าหรือว่าสวนพี่จุกนะคะ นี่น้องใหม่นะคะน้องใหม่ในแวดวงกสิกรรมของเราค่ะ มาที่ไหนอีกดีคะ ค่ะ
อ่า